ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวา
วัดบุญยราศี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ขอเชิญท่านพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีสวดพระคาถาชินบัญชร ร้อยแปดจบ เพื่อบูชาพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ในวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดบุญยราศี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี
เสปเต
เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเก้านาที เริ่มพิธี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รับประทานอาหารเจ เวลา ยี่สิบนาฬิกา เป็นอันเสร็จพิธี สนใจติดต่อสอบถาม พระครูธรรมธรวิชาติ วิชาโต ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หก
โมคาลา
ขออานิสงส์ของการสวดพระคาถาชินบัญชร จงปกปักคุ้มครองให้ทุกท่าน จงพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศก และบังเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทุกท่านเทอญ
นะโมอุภาสงวามาโสตะเกเกสานเตเปมพิภาคาสเมงสุริโยวะปภางกโร